ใช่โอ้ยเบียร์เบียร์ขาก็
โอเคมาพี่นั่งเลย
เห็นแล้วจังไหนวะเนี่ย
นี่นี่ไม่ได้เห็นเบิ้งก่อนเอานี่
อาสาธิตสาธิต
อ่ะ
เอ้ยพี่เอ้ยพี่ตาเบียนบ่ปึ๊บ
อ่า เอออ่าปึ๊บ
เล็งก่อนเด้อ
เอาข่อยที่มันหัวไปยุงเสียติสัตว์
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวอันหูนี่ห้ามห้ามเคลื่อนนะผู้ใด
เอา เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เด้อปิด
หู
เออ
เพิ่มนี่
หูนี่ก็ห้ามเคลื่อนนะ
โอเคนะ
ก็ไม่เคลื่อนอยู่แล้วเออ
ภูเขาวะ
เดี๋ยวแท่งให้มันจวกเลยแมันบ่จวกให้มันเข้า
แมน
แทงให้มันจวกเลย
แมน อ่านั่ง
เอานั่งนั่งนั่ง
คือคือ
ให้ซ้อมกันให้ซ้อมกัน
อ่ะอายถือเออ
คือห้าม slow ห้าม slow ใช่ไหม
เออ
ถ้า slow เนี่ยมีโอกาสแบบเพราะคือเล็งแล้วอย่างนี้ได้ไง
อายอาย อายถือมือนี่
เอาถนัดอะไร ถนัดซ้าย
ข้างที่ไม่ถนัดดิ
แล้ว
เอาเจ้าคือจกตายจากของ
นี่ บอสปิดตาได้เลยปิดตานี่เด้
เออ
เออก็ได้
เอาสองขาสองขาเอาเอาขาไหนก่อน
ปิดสองข้าง
เอาคือว่ากับโกด
บอปิดทีละข้างนะ
ปิดทีละ
อ่า
มามามา
ข้าง
ก็จะทดสอบว่า
เอาข้าง
ประสิทธิภาพ
เอาซ้อม
นี้ก่อน
การมองของตาซ้ายหรือว่าตาขวาเนี่ยมันจะดีกว่ากัน
กันซ้อมกันซ้อมกัน อันนี้อันนี้ขอขอขออนุญาตเด้อปิดตาเด้ออ่ะ
อ่า
อันนี้
อ่ะลองเด้อลองเด้อ
เอาพี่ขวดยุบพี่ เล็กมากพี่แม่ขวดยุบนี่แม่นี่
อ่าอ่าอ่า
เออเอามาใกล้มือถนัดแล้วเดี๋ยวนี่
อ้าว อ่ะหนึ่งห้ามยับขวด
เออมาอ้าว
อ่ะปิดตารับ
เออเนี่ยเอา
รับตาเลยรับตารับตาหนึ่ง
เอาเบิ้งเบิ้งขวดนี่เบิ้งขวด
รับตาแล้วแม่
เบิ้งขวด
ปิดตาดิ
เออ เบิ้งขวดก่อน
รับตาทำแม่มันมา
เออ
บอกรับตาน้ำเพื่อเพื่อ
เอาเบิ้งขวด
หลับตาหลับตา
ความชัวร์ไงเอ้ย
ก่อน
หลับตา
เออ
หลับตา
นะ
อ่าหลับตาเอาเห็นขวดป่ะนี่
เออ เห็นขวด
เห็นบ่
เอา
เห็นเห็น
อ่าเอา
เนี่ย
ฮะแย่
โอ้ยมันไม่ได้ มันต้องจับ
เออ
ต้องจับแบบนี้
เออจับดีดี
เออ
เออจับดีดี
เออ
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 โอ้ยกระจับดีอยู่ว่างานโอ้ยว่าบาปคอย
เออนี่ อ่า นี่นะ
อ่ะขาเดียวนะขาเดียวนะ
ต้องเลง
อ่า
ขาเดียวนะ
ต้องเลง
เนี่ย
เจ้าอย่า
ก็ไปมันเอียงมาทางนี้แหมนี่ มันนี่เข้านี่เลยนี่
ให้ให้
เอาไป
อ่า อ่า เอามา มา อ่า มานี่นี่
เอา
นี่ใช้มือข้างถนัดแล้วนะนี่
เออใช้
เอามา
โอเค
ข้างหน้า
ลองหรือยังลองหรือยัง
เร็วเร็ว
โอเครับตา
อ่า
มาร้อนมาร้อนเออ
อ่า
มาเข้าหรือไม่เข้าเข้าหรือไม่
เออ
ฮอน
เข้าเอามา
เออ เอา
อ่าเอา
เอา
เออเข้า
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่
เออเอาเอา
ทีนี้
บ่ได้เขา
เฮ้ยกี่โกง
แสดงเออ
แล้ว
กี่โกง
แสดงว่าแสดงว่าตา
เร็วมาดูอะไรเร็ว
ว้ายซ้อมกันไหนยานี่กัน
เออ แสดงว่าตาซ้ายเนี่ยใช้การได้ดี
ได้ได้
เออพี่แดง
อ่าต่อไป
โอเค
มาแล้วมาดูอะไรเร็ว
อ่าตา ตาข้างขวาไปนี่เอามา
ครับ
เอามาตาข้างขวา
โอเคนะ
เปลี่ยนข้างแต่ว่าใช้มือซ้ายเหมือนเดิม
ปิดปิด
เออ
ใช่ไหม
เออ
อ่ะได้โอเครับตา
เออ เออ
ห้ามโกงด้วยห้ามโกงรับตา
ลูกสาว
เออ
ลูกสาวเขาเฮ็ดหยังลูกสาว
รับตา อ่าขานี่ขานี่ขานี่เออเอาตานี่
นั่น แสดงว่า
เดี๋ยว
เฮ็ดหยังลูกสาว
บ่บ่เดี๋ยวเอาอีหลี
เอาเจ้าต้องไปตัดแว่นนี้หลี
เออเอาเอาเอานะ
ลูกสาวเฮ็ดหยังโอ้ยมาสร้างแกล้งมัน
เอานะ
มาสร้างให้ลูกสาวข่อยแท้
เอาไว้
ไปปิดตาลูกสาวข่อยเฮ็ดหยัง
เอาเด้อเอาเอา
ทีเดียวเด้
ทีเดียวทีเดียว
ว้ายอย่าหยอกนี้
เชื่อมไปทีเดียวเออ
เดี๋ยวเอาเอา
ดิล่ะเออเอาไว้
โอ้ยอย่าเฮ็ดลูกสาวข่อยจังซาน
เฮ้ย
แก้วแก้วแก้ว
สุดยอด
สายตาก็ดีเลยวะลูก
สุดยอด
แสดงว่าสายตาเยี่ยมมาก
สุดยอด
ชนะชนะชนะอ่าผู้ชนะผู้ชนะครับ
ลูก ลูกวางไหนลูก ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวพอพอพอถามไปไหนลูกไปไหนลูก
สายตาดีเยี่ยมไหมลูก เดี๋ยว
ลูกสายตาดีเยี่ยม
เดี๋ยว
สายตาดีเยี่ยมลูก
เดี๋ยวหยุด
เออเอา
คอยชี้เบ้า
มา
ทุกช่องที่มาถ่ายคลิปนี้นะ ทุกช่องเลยนะ
มันออกไปแล้วลูก มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้วลูก
ทุกช่อง ฟัง ทุกช่องที่ถ่ายคลิปนี้นะ จะต้องเลี้ยงหมูกระทะหนูผู้ใดบ่เลี้ยงใครขอให้ช่องนั่นขี่แตกวัดมือวัดคืนทำไมอ่ะ หนูหนูผิด
ลูกคือเป็นคนจังสันลูก
ไม่
สายตาได้ดี สายตาดีนะเมื่อกี้ลูก
ไม่คือหนูผิดตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่นักฟังพี่นัทนะ
สายตาดีลูกสายตาดี
ค่อยให้เจ้าโอกาสเจ้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยแม่นะ
เออ เออ
เราไม่ได้ทำเจ้านะ เจ้าทำตัวเองนะ
เอาสรุปแล้วหนูผิดบอก
แม่
ผิด เพราะฉะนั้นก็กรุณาสั่งปีพลาผ่านช่องหมอลำคู่ขวัญด้วย
โอเคทุกคนฮ่าฮ่าสนุกสนานทุกคนจ้าแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ.